สวัสดีครับ เจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้มีฟุตบอลสกอร์นะครับมาฝากแฟนๆกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่านะครับทั้งสองทีมเล่นมาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับแต่คู่นี้ถ้าจะให้ฟันธงสกอร์สูงต่ำต้องบอกว่ามีโอกาสออกสกอร์สูงเยอะนะครับเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเจอกับวิลล่าทีไรมักจะยิงกันเยอะนะครับ ไปดูสถิติย้อนหลังปรากฏว่า สิบสอง ใน สิบห้า นัดหลังนะครับลิเวอร์พูล เวลาเจอวิลล่ามักจะออกสกอร์สูงนะครับและที่สำคัญนะครับ ช่วงหลังลิเวอร์พูลเกมรุกดุนะครับเพราะนั้นมักจะยิงสองประตูเกือบทุกเกมนะครับในขณะที่ในลูกวิลล่าเองก็ถือว่า เล่นได้ค่อนข้างดีพวกลีวัตกินนะครับมอร์แกนโรเจอร์นะครับเพราะนั้นคู่นี้มีโอกาสยิงกันเยอะสูงเพราะนั้นคู่นี้ไปสกอร์สูงนะครับมาถึงคู่ที่สองนะครับ
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งพัน บาทจำนวน หกสิบ รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง ไอโฟน สิบหก
ได้ที่ at B A A N P B
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมมองว่ามีโอกาสออกสูงนะครับก็คือคู่ ไบรตันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เกมรับของซิตี้นั้นค่อนข้างที่จะเป๋นะครับอพอไม่มีทั้งรูเบนดีอาร์สแล้วก็จอห์นสโตนก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเกมรับของไบรตันของแมนซิตี้นั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้เจอกับบอลที่เกมรุกดุอย่างไบรตันนะครับเราเล่นในบ้านนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้มีสกอร์แล้วก็มีโอกาสที่จะยิงกันทะลุถึงสามประตูเพราะนั้นคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เชียร์ให้ไปสูงนะครับปิดท้ายที่ฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับที่จะออกสูงก็คือคู่ ไลป์ซิกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนอของกลัดบัคนะครับคู่นี้ ผมกัดฟันให้ไปสูงนะแม้ว่าสถิติคู่นี้ที่ผ่านมาแนวโน้มจะออกต่ำก็ตามแต่วันนี้ผมเชื่อว่าไลป์ซิกเล่นในบ้านนะครับน่าจะเดินเกมรุกเต็มที่นะครับซึ่ง เกมรุกของไลป์ซิกนะครับก็จะมีพวกลุยส์โอเปนด้าเบนจามินเซสโก้เป็นตัวทีเด็ดใช่ไหมครับเพราะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าคู่นี้โอกาสที่ไลป์ซิกจะยิงได้ถึงสองประตูเช่นเดียวกับโอกาสที่กลัดบัคจะยิงได้ก็มีเช่นกันเพราะนั้นคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมมองว่ามีโอกาสออกสกอร์สูงนะครับสรุปสามคู่วันนี้นะครับก็มีคู่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็ไลป์ซิกนะครับเป็นสามคู่ที่ผมแนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ